Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
GadGuan ลองแล้วเล่าครับใกล้จะถึงวันหยุดยาวกันแล้วเนี่ยก็เป็นช่วงที่ผมชอบมากเป็นการส่วนตัวเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนผมก็จะใช้เวลานี้ในการจัดบ้านครับโดยการรื้อของออกมา บางทีก็ไปบริจาคบางทีก็เอาไปทิ้งขยะแต่มีของประเภทหนึ่งครับที่เราจัดบ้านแล้วเนี่ยเราไม่สามารถเอาไปทิ้งขยะตามปกติได้ เพราะว่าของเหล่านั้นก็คือขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยแหละครับทำไมถึงทิ้งตาม ถังขยะทั่วไปไม่ได้ก็เพราะว่ามันมีทั้งสารเคมีสารพิษและสิ่งต่างๆที่ถ้าเราไปทิ้งรวมกับขยะอื่นสารพิษเหล่านี้จะรวมกับสิ่งแวดล้อมไปเรียบร้อยเลยแล้วจัดมาอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะไปทิ้งที่ไหนกันวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำว่าการเอาขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ที่แอบซุกซ่อนอยู่ในบ้านทั้งหมดเนี่ยไปทิ้งให้ถูกวิธีทำยังไงไปดูกันเลยครับ ครับผมได้ทำการรวบรวมขยะไอทีที่ ผมใช้คำนี้เลยนะนี่ที่คุณเห็นเนี่ยคือจากห้องนอนผมซึ่ง มีอายุร่วมๆประมาณเป็น10 ปีขึ้นไปนะครับนี่ครับ เพื่อให้เห็นภาพเหล่านี้คือบรรดาพวกแพคเกจจิ้งกล่องหรือของที่เกี่ยวข้องต่างๆซึ่งผมขออนุญาตแกะทุกอย่างออกมาแยกเป็นถุงนี้นะครับเพราะว่าถ้าผมค่อยไล่แกะโชว์ทีละกล่องเนี่ยเทปรายการนี้น่าจะเสร็จวันพรุ่งนี้แทนครับ ทีนี้ผมก็จะให้ดูว่าเนี่ยเช่นเนี่ยครับแบตสำรองเอ่ยโทรศัพท์เก่าเอ่ยอันนี้อะไรเนี่ยกล้องวิดีโอเก่า นะครับอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อนี่เคสมือถือเก่านะครับแล้วก็อะไรอย่างนี้ เนี่ยสายต่างๆนะครับเนี่ยครับ ทีเนี้ยมันมีคำถามครับว่าเวลาเราเอาขยะ ตระกูลพวกเนี้ยไปทิ้งที่โครงการรับทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์เก่าแล้วเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรบ้างก็ต้องบอกว่าเขาจะนำไปกำจัดให้ถูกวิธีตามหลักที่ถูกต้องครับแล้วไอ้ที่ถูกต้องเนี่ยคือยังไงก็คือ เขาจะนำไปทำการแยกองค์ประกอบต่างๆที่ใช้งานได้มันคือโลหะจะทองแดงจะ อะไรต่างๆเหล่านี้มันสามารถดึงออกมาแล้วนำไปหล่อเพื่อนำไปใช้งานใหม่ได้หรือพวกแบบพลาสติกต่างๆนู่นนี่นั่น ชิ้นไหนรีไซเคิลได้ก็จะทำการรีไซเคิลชิ้นไหนรีไซเคิลไม่ได้ก็คือนำไปกำจัดให้ถูกวิธีฉะนั้นเนี่ย คำกล่าวที่เคยมีคนบอกว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ้าเกิดเอามาลอกทองในวงจรออกมารวมกันเนี่ยได้ทองเป็นก้อนเนี่ยบอกเลยครับว่านี่เป็นเรื่องจริง และทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำนะครับสำหรับใครที่มีแบตสำรองหรือโทรศัพท์มือถือเก่าที่มีอาการแบตบวมแล้วเนี่ยนะครับ แบตเตอรี่นี้นะครับแบตที่บวมครับให้นำไปแช่ในน้ำเปล่าทิ้งไว้ขั้นต่ำ5ชั่วโมงสัก1คืนก็ได้เสร็จแล้วเอาขึ้นมาแล้วซับแห้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ถุงซิปล็อกแยกต่างหากหรือห่อพลาสติกให้เขาหน่อยก่อนนำไปทิ้ง และนี่นะครับคือทั้งหมดของขยะในห้องนอนผมในช่วงตลอด10ปีที่ผ่านมาเดี๋ยวผมจะนำเหล่านี้นะครับไปทิ้งที่ห้างเพราะว่ามีเครือข่ายมือถือ2เจ้าที่เขารับทิ้งก็คือโครงการ ais e-waste และ dtac ทิ้งให้ดีกันครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะทิ้งได้หมดนี่กันไหมที่ห้างแล้วตามผมไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับในที่สุดผมก็ได้มาทั้งที่ ais แล้วก็ dtac ในการทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ไปส่งมอบให้กับคนที่เขาสามารถ นำขยะเหล่านี้ไปทำประโยชน์แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดมลพิษกับสิ่งแวดล้อมได้สำหรับที่ทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเหล่านี้นะครับเดี๋ยวมันเยอะมากครับผมขึ้นไว้อย่างนี้เลยแล้วกันครับ และทั้งหมดนี้คือ GadGuan ลองแล้วเล่าครับพบกันใหม่ในเทปถัดๆไปสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ